จะมาง่ายๆสั้นๆนะครับเกี่ยวกับแฟชั่นอาวุธนะครับผมนะวิธีการได้แฟชั่นอาวุธกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเป็นแฟชั่นที่เราได้มาตอนที่เลเวลเจ็ดสิบนะครับวิธีใส่จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับส่วนที่วิธีการได้รับเนี่ยจะอยู่ที่ hotspot นะครับผู้เล่นออกเดินทางแล้วก็อัพเลเวลเจ็ดของรางวัลนะครับจะอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบนะครับก็คือว่ากดรับไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นให้นะครับมันจะมีให้อยู่นะครับหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมกดที่ดูได้ที่กระเป๋านะครับผมกดที่กระเป๋าแล้วก็เซนนีนะครับที่เซนนีนี้นะครับแล้วก็ตรงที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์นี้นะครับกดจิ๊กซอว์ไปปุ๊บจะมีหน้าตาเป็นอ่านี่นะครับเอ่อ Morlock Demon Weapon Voucher นะครับกดใช้ปุ๊บมันจะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้คาถาอะไรนะครับผมเลือกของที่เราจะใช้งานนะครับผมจะใช้เป็นคาถานี้นะครับผมนะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับพอเลือกมาแล้วปุ๊บคาถาตรงนี้นะครับถ้าเรากดอุปกรณ์ปกติเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ได้ option อะไรนะครับตรงที่คาถาของมันจะไม่มี option อะไรนะฮะวิธีการสวมใส่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับข้างลูกตานะฮะจะเข้าไปอยู่ในเอ่อแฟชั่นนะครับแล้วก็กดที่ซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปนี่นะครับรูปชุดนะครับที่อยู่ข้างๆนี้ปุ่มสีส้มนะครับกดไปปุ๊บนะฮะแล้วก็เลือกที่ช่องอาวุธนะครับแล้วเราก็กดใส่ได้เลยนะครับนี่ก็คือใส่อยู่นะครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับเราได้อาวุธสวยงามมาครอบครองแล้วนะครับสำหรับบางอาชีพจะสวยมากๆนะครับผมนี่เราก็มาแต่งกันได้นะฮะใส่ก็คือเราจะไม่เห็นนะครับก็คือเป็นการพราง costume นะครับลองมาใส่กันดูได้ลองมาเลือกกันดูได้นั่นเองนะครับผมนะขอบคุณครับ